กำลังพลในสังกัดกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์แปด ลงพื้นที่เชิงรุกช่วงฤดูทำนา ดูแลสุขภาพสร้างความสัมพันธ์กับประชาชนค่ะ กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์แปด ได้จัดทำได้จัดกำลังพลลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจพบปะพัฒนาสัมพันธ์นะคะกับพี่น้องประชาชนในเขตรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงฤดูทำนาหรือว่าเฮ็ดนานี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญของพี่น้องเกษตรกรที่ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจในการปลูกข้าวเลี้ยงชีพนะคะ หน่วยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อเอ่อพูดคุยนะคะ สอบถามสารทุกข์สุขดิบกับพี่น้องนะคะ พร้อมรับฟังปัญหาและก็ความต้องการ ตลอดจนสำรวจสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในระดับครัวเรือนนะคะ เพื่อให้สามารถให้ความช่วยเหลือได้ตรงจุดและก็เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ
ค่ะ อันนี้คักว่าไปจับเขาคุยกันนะคะ
อืมค่ะ
อีกจักหน่อยหนึ่งแล้วสิลงไปดำนาซ่อยแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
นอกจากไปสร้างความเข้าใจและก็สายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแล้วหน่วยก็ยังได้ดำเนินการแจกจ่ายสิ่งของที่จำเป็นนะคะ โดยคำนึงถึงสภาพแวดล้อมวิถีชีวิตในช่วงหน้าฝน และก็ที่เห็นวังหันนะคะ เป็นยาผงโรยเท้าชนิดป้องกัน หรือว่า foot powder ค่ะ ซอยลดความอับชื้นที่มักสิเกิดจากการลุยน้ำและก็อยู่ในพื้นที่ชุ่มชื้นเนี่ยเป็นเวลาโดน ป้องกันเชื้อราและก็โรคผิวหนังที่อาจสิเกิดขึ้น จากการเฮ็ดงานอยู่ในทงไฮ่ทงนาน้ำหน้าเขาค่ะ สารเคมีกำจัดแมลงชนิดผงหรือว่า Delta D นะคะสำหรับควบคุมและก็กำจัดแมลงพาหะนำโรคบ่ว่าสิเป็นยุงเห็บหมัด นี่ล่ะค่ะมักแพร่พันธุ์กันในช่วงฤดูฝนและก็เป็นสาเหตุของโรคต่างๆ ที่อาจสิส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้าน พี่ทหารเพิ่นกลับไปอธิบายไปทำความเข้าใจแล้วก็เอายาไปให้พร้อมนะคะ
อืมค่ะ
อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึงสิลงไปโลกาดำนาซ่อยเพิ่นแล้ว
ค่ะ <laughs>
ขอบคุณพี่ทหารด้วยนะคะ
ค่ะ